หามสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยจักแต้มแล้วนี่
แต้มหนึงแล้วครับ
วันนี้ประมาณ10 โมงจันทำจัดไปแล้ว1 แต้มครับผม
ตัว ข้าหัวอยู่วัดงวดวันบ่เนี่ยเอาตัวเดียวกันบ่
แมนนี่ข้างหัวเดียวกันครับตัวนี้
ตัวเดียวกันนกต่อ
หมาของเพิ่นนี่ตัวนี้ เก่งเอาขึ้นขันเสียงดีดี นกตัวนี้ก็ซื้อมาเท่าไหร่จ้าหำเตอเก่า
นกคือมา500ครับ
นั่นเลย
โอ้ยใช่เนี่ย
นกหาอะไรครับพี่น้อง
โอ้ยเป็นจะซื้อตัวแท้
หาลอยเสียงดีดีครับเฉลยแต่ใดแล้วเดี๋ยวนี้
เสียทุก
โอ้หลายแหละครับเอ้ย
นับลงเลยเนาะ นี่แหละครับตัวที่ว่าผมไม่ถ่ายคลิปอาจารย์หำแต่ว่า เฉลยเต็มกรงครับผม
ตัวเดียวนี้
เอาให้มึงดูอาจารย์โบเปิดให้พี่น้องมึงดู
มาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เขาเจ้าพอเห็นจะชัดจักเทีย
เบิ่งสลับปีกยังพี่น้องยับ
ตาบ่งามดอกครั้งนึง ตามันเป็นฝีดาษมา
นกหมันบ่ต้องงาม
เนาะ
ว่ามันติดตายเป็นหรอ
นก
ตาปิดตาบอด
แต่มันหมานี่นกตัวนี้
แจกเบิด
ตาฟังผม
ครับ
แจกบ่งามทั้งหมด
ผลเฉลยเพิ่น เสียงไงเด้อแม่นบ่เฉลยนี่
ครับ ต้องกลุ่ม
สองกุกเต็มเสียงไงพุ่นน่ะ
จะเลี้ยงเนี่ย
โอ้สลับปี
แต่เลี้ยงอยู่นี่อาจารย์ทำมาไป หมายต่อไปเนาะ เอา วันนี้ก็มา สายคลองนะครับผมทุกท่าน เช่นเก่าเช่นเคยวันนี้มาแบบไม่ได้นัดหมายนะครับ แต่ปักหมุดให้เฉย <laughs> ครับผม มาทักทายแต่ละท่านเลยครับ เซียนเม็ดสวัสดีครับผมโอ้ยเซียนเม็ดวันนี้
ตื่นนะซื้อ
ได้กี่แต้มแล้ววันนี้
สองครับ
สองครับ เอาอันนี้เสียงน้องนี่เสียง ครับครับจูบอยครับน้องบอยได้กี่แต้มแล้วครับนี่
สองแต้มครับ
อ๋อ2 แต้ม เซียนนัทได้กี่แต้มแล้วครับผม
สองแต้มครับ
เซียนแพ็คคู่โอ้ยวันนี้2 แต้ม ไปเก็บคนละ2 แต้มอาจารย์เสกของ
ครับผม
โอ้ทีมงานเนี่ยครับเปลี่ยนเสื้อใหม่อย่างสวยเลยครับทุกท่าน
วันนี้ สายคล้องอยู่มัดปะทะ
จักแต้มแล้วครับผม
แต้มหนึ่งครับรุ่นสามฟุกไง
โอ้ แต้มหนึ่งได้แล้วมาจำกูเอามาสู้ดูอาจารย์
ใจว่าผมไม่แน่ใจเพราะ นกเอามันเป็นนกเอาหลาย
ใจ
มัน
สามกุกหัวไปทางไหนนี่
คุณกับของแปดมองอ้างมองอาจารย์สว่างตบอ้างรุ่นนะ
แต่
ผมไปเห็นเมื่อนั้นผมมาหาลูกค้าแล้ว ผมจอดฟังอ้าง
เอาเบิ้งตัวดูเป็นไง มันสิแมนสามกูให้พี่น้องเบิ้งน้ำกัน
ผมว่า มันหมายใช่เป็นหมายกันรู้แต่ว่ามัน จังไดล่ะหมายทางนี้มันใช่
ไว้แม่สามกุ้งไม่เอาไว้ไหน
มันสิปล่อยมัน
โอ้ย
ตีตะไลขึ้นแล้วนะตัวนึง
ไม่คง แต่ผมหนาบ่
โอ้ยคือดี
เห็นบ่
ครับครับคืออยู่
คือบ่
คืออยู่เลยครับงามประมาณ
แมนตัวใหญ่งามนี่เสียงใหญ่เด้อาจารย์ เนี่ยเสียงกลางไปใหญ่ไปดิ
ผมได้ยินเหมือนเสียงเพราะนั้นถึงว่าจะเอ๊ะดอกพอถึงผมอยู่ไกลน้ำ
สดแมนอยู่คือ
มันเป็นลูก มันคล้ายๆผมเบิ่งแล้วมันคล้ายๆลูกนกมันขึ้นกำลังขึ้นไม้นก 7-8 เดือนนะ
พองามอยู่งามอยู่
พอมางวดก่อนบ่ได้ยินเสียงนี่เอาเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์ตุ้น สวัสดีครับผมโอ้วันนี้อาจารย์ตุ้นเต็มคลิปเลยครับผม
เมาครับมื้อนี้เมาแล้ว
FC หลายท่าน
เมาแต่เมื่อคืนนี่แหละเพิ่นสวง
อาจารย์วิทย์หมันมาครับมื้อนี้
มาครับมานี่
ไม่ใช่อาจารย์วิทย์วันนี้อาจารย์ยังนี่ครับเนี่ย
แหม
ว่า
อาจารย์นี่กินแห้วอยู่
อาจารย์วิทย์ได้สองแล้วบ่ครับ
แม่นได้สอง
โอ้
สามทั้งนกหลักเขามานำ
อ๋อคือมีอาการหลักเนาะนี่
โอ้คนที่บ้าน หลักนกแกนเม็ดเนาะ ตอนนี้
ที่สามสามมาครับผม เอามื้อนี้ว่างหยุดงานบ่ครับมื้อนี้
แม่นครับ
โอ้
ว่างๆหาเที่ยวทงหน้าครับ
บรรยากาศกินเขาตรงไฮตรงหน้าครับผม
เอ้าแหขึ้นลูกออกท่าน
ติดตามชมกันต่อไปครับ
ออกเชียงบุรีติ
แมนแมน ตัวนี้ต้องถนัดดิ
ปีกมันคือหอย
จังว่าไอ้วงหูมันหอยจังสิแม่ แปลกมาเฮ้ยสีแปลกเลยยืมตัวเลย ดังมันแตกๆดิ นี่เสียงขันไป
ได้ยินก็ได้ยินเดือนเด้เหมือนกันเด้ โอ้เสียงมันถึกใจ
พอฟังบ่
เสียงมันม่วนดีผมว่า
ไอ้มาพอฟังอยู่ดิ เพิ่นก็ว่ามันได้เฉลยหลายดิ ไปแต่ผลงานมันซะก่อน มันสิหมานบ่กันดีบ่หมานก็มีเด้
ไปเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
ปล่อยรถ
แซ่บๆครับพี่น้องมื้อนี้ ทีมงานไงเด้อครับผม
มามา
สื่อไก่มาพี่โตเลย
มา ข้าวผลจิบุไรได้มาแม่ข้าวกินดิผู้
มาฝนมาดิเดี๋ยวนี้
มาแม่
มันสิมา
แม่นบักลาเผาบ่
กลับเข้า
นั่น
ขอซิม
มาครับมาตำหุงปิ้งไก่
มา
รถเน้นผม
ของกินนะครับ
ลูกเคยบ่กินบ่ให้
มื้อนี้เน้นหมูชูรสเด้อครับ
มาแม่มาแม่
ครับเอาเลยว่ะ
ผมอยู่ห้อง20 บาทใส่เบิดเนาะ
เอา20 บาทใช่ไหม
อันนี้ไก่เด้อพี่น้อง
จะทำไหมแม่ เอา คือวางสั่น
มากัน
โอ้
จะไปอยู่ห้องหกกลุ่ม
มือหกกลุ่มเรียกมันบ่
ว้ายยังบอกน้ำซุปกระจกกระจกจะมานั่งไกลผม
เดี๋ยวเอา
เอ้าไผก็บ่เอิ้นพี่ปูมากินข้าวเลยเนาะ
นั่นว่า
เอาอยู่ผู้เดียว
เมียก็ว่าอยู่
ให้เราห้องเพลงอยู่ผู้เดียว
ท่านบอกอย่างไรบ่เดี๋ยวเสียมาสิบวกหกทุ่มเด้อว่าสิว่าอยู่บ่ได้เบิ่งนาฬิกาคนเนาะ
บ่แล้ว
ผู้สิเจ้ากันเด้อ
อันนี้ว่าพอแล้วมันอยากเดี๋ยวไปให้กันไปซื้ออีกเนาะ
ผู้ใดแบบเป็นตาพาเด้
ตักคนแถวนั้นแหละว่าพอแล้วทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยแล้วมันเกินไม่ได้สิเด้
ก็ว่าอยู่ กินอยู่บ่บ่
ว่าอยู่
ว่าเมื่อนั้นข่อยก็ยังกินบ่หมดอยู่เครื่องขวดนะข่อยได้ทิม
นอนนั่งอยู่บนศาลาฝนตกห้ำ
โอ้ยนี่มันไหนอยู่เปล่า
มาแข่งมาเลยเหรอครับ
บ่ครับ
มันตาปาก
เจ็ดหน่อยนึงไปแล้วอง
มาฮอดพี่แล้วมัน นั่นก็รีบมาฮอด
ใส่บ่ตอนนี้
เออมาหลายฝันอยู่เลย
ว่าตอนคือมันกันเหนียวถึงขึ้นบ้านไรคือบอกว่าไอ้เบิดเอามา
บ่ว่าอย่างคนลืมตึก
โอ้ยอยู่น้ำทรงให้ทางหน้าบ่หาได้ร้อนดอกนี่แหละพนังทั้งหานี่แหละ
บ่ มันคุยยาก
ฮุบเอาเลยตัวเนาะฮุบไหม
อย่าเบิ่งบ่ปากว่า
อยากกิน
จีได้ไหม จีมือ จีเบิ่ง
นะบอกแป้งที่ห่อไว้ตำแรงมั้ง
โอ้โห
เออใช่แบบนี้พอ
ลุงข้าว
อาจารย์ใหญ่จะไปตำกินแรกก็ เก็บเบียร์
แกมือเลี้ยงบ่ ในกับแกมือบ่มือเลี้ยงอาจารย์ที่นกที่ได้ใกล้บ้านตัวเขา
เอาไหนตัวอันนั้นรุ่นไหนตัวเลยครับเนี่ย
ต้องหาหมองแถวนี้เนี่ยข่อยยอมเลยเพราะเขาใส่มึงแล้ว
นะ เดี๋ยวพออะไรกับแกมือเลี้ยงนี่เด้อพออะไรไปขวเลย
ฝนตกเช้ามานกมันหาวเนี่ยมันฝนใหม่
จะเอาอัน ก็จะไปนั่นมันจะแม่มันจะได้ตัวเดียวแต่เขาจะได้
เมื่อไหร่คือกดผู้เดียวสี่ตัวแท้ ถ้าคุณนกเหนียวดิครับถ้าคุณนะ
มัน นกตาบอดทั้งนั้น
ลูกเคยสกัดลูกเคยสกัดว่าอะไรแล้วลูกเคยอ่อนเนาะ
ถ้าคุณนกเหนียวนี่เม็ด
แม่นครับ
ไอ้บอกถ้าคุณเหนียวอีดี
ลูกเคยบ่
ผมก็ไปใส่แล้ว
ลูกเคยใส่แบบลูกเคยใส่แบบหัวเรียนไปนะเพราะว่าเลยมามูนะ
นกแม่ผมจะตาย
เนี้ยขอผ้าใส่เอานกเขาของมาใส่เอาอยู่แล้วเนาะ
อืม
ตัวเลย
อยู่เชียงหลัง
ไอ้ตอมบ่เห็นก่อนนี่มือเนาะไอ้บ่เนาะ
ไอ้แต่พวกหันหลังให้กันเนาะ หันหลังออกถนนหันหลังให้นกนะ
ตัวไปบ้านผมบอกมู
เพิ่นมาไอ้ผู้อยากคุยหลายนะสิ
บ่ได้ไปบ้าน
มือหนึ่งถือมือหนึ่งถือก็บอกแล้วนะว่ามือหนึ่งอีกถือเอานกมาตั้งไรวะ
จะลดจากที่เอาหยังสิ
อันไป เจ้าก็ไปลาดไปใส่ระบบว่า ตรงนึงก็อยู่ปากเลยพี่
เบียร์เหนียวไม่ต้องพูดถึง ขนาดฉันหักผมใส่สายไฟอ่ะ
ผมเรียบ
ยังไม่อยากบวชเอาอยู่ครึ่งชั่วโมงอ่ะ
รอยเหยียบคอตายแม่ผู้เดียว
บัดนี้สายสูงแบบนี้ไม่สายต่ำเนี่ย
ทานข้าวเสร็จก็เรียบร้อยนะครับทุกท่าน เดินทางกันเอานกไปใส่แล้วครับบรรยากาศ ทุ่งนา
เสียงนกปลาขัน เวลานกต่อขึ้นแล้วมีติ้มซิม
โอ้คือฟ้าคือฝนจันทำ ไป ติดตามชมต่อไปครับผม ลงมาแล้วครับผม เจ้ากำไรเงินกำลังปักครับ ให้จานทำเอาไปลงให้ครับ เรียบร้อยดีเรียบร้อยดี มาแล้วครับผม
ต้องเบิ่ง
เอาพี่เอาเข้ามาพี่
ลงไปเลยต้องลงไปเลย
เอาพี่เข้ามาพี่ โอ้ชมเชยครับ จัดเลยเด้อครับเจ้ากำไรเงิน เป็นไงจ๊ะครับบนรุ่นโตนู้ มีของดีปะ
วงมันก็แตก
ข้างทางถนนเสียงดังหน่อยครับ
โอ้ เนี่ย อันนี้ก็สีสีก็เป็น
ปีตะปีครับบ่ ไปน้ำคั่วฟังหน่อยเนาะจะทำเนาะ
ได้ก็เสียหน่อยได้
บาทเพิ่นเดี๋ยวเขียนใส่มันนะ
บาดเบิดแล้ว
มานำพะเนียดเนาะ
เอาส้มเบิ่ง
เอา ไป เป็นไงเปิดเบิ่งดู
ล้างหน้าตาเอา
ไปตะเลียงบ่จานทำมา ตะเลียงบ่
จักแล้วเอา
โอ้ยสร้างเนาะ
มาเบิ่งเออเอา
โอ้
รูปร่างหน้าตา
ใครดีเนาะจานทำเนาะ
เสียงมันได้เสียง
เสียงกะเสียงหน่อยครับเสียงหน่อยแต่เข้าร่มใครได้อยู่
มานอยู่ตัวนี่ของแท้นี่
เอา มาต่อไปครับ ใส่ขนนี่พี่น้อง เอา จะทำมึงปีกมันจะจบไปสิ ปีกมันตัวขางหนึ่งแม่มันเป็นยัง
มันเคยปีกมันสิหักหมดนี่มั้ง มันเบียกมันเนาะ
ได้เวลาเนาะจ้าครับเนาะ
ครับ
โอ้นี่ก็ เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับทุกท่าน5 โมงกับ5 โมงแล้ว มีอยู่คนละแต้มครับอาจารย์ทำ นี่ครับเฉลยเสียงใหญ่ตัวหนึ่งเนาะอาจารย์ทำเนาะ เสียงใหญ่ตัวหนึ่งเสียงเล็กตัวหนึ่ง ไป ครับคลิปนี้ไปแล้วอาจารย์ทำไป
ครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม